กำนันเลขาธิโช ร่วมสร้างมหาเจดีย์นายบุญธรรมขาธิโช บุญว่าทำ แต่ว่าให้คือบุญทำหรือไม่ออกตัวกลับนั่นคืออะไร
ครับปู่
ก็พอจะหาบอกได้คือคือหรอกอืม แค่เอาเหรียญจะเป็นยังจะไปใจจะอื้อ เออครอบครัวของหน้า ปรวิทย์เนาะทำโน่นด้านหมอน้ำขกุล
จ้าปู่
หรือช่างเฉยว่าช่างช่างเฉยคือคือว่าเฉยก็พอเครียดคือเก่าว่าช่าง
บาเฉ
เออเอาให้ครอบครัวช่างเฉยพร้อมกับอีนั่งยูกิน้องยุวิจิตราคุณน่ะคือคนมวนได้ได้ผัวเงินคือเนาะเนาะ
ครับปู่
ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหวานก็เหือนก็เหือน
จ้าปู่
งวดถึงมาจะเอาเงินมาคงมาคู่ก็เหือนก็เหือน
จ้าปู่
แต่ว่างวดนี้ให้เขาคือคือก็เหือนก็เหือน งวดหนาว่ากันไหม
จ้าปู่
เออก็คันก็มือเขาพอใจ งวดนี้ให้เขาไปคงก็เหือนก็เหือน อ่าโชคมาร่ำรวยนะช่างเขือนะเออเคยทำมาแล้วแล้วอืมคลิปเก่างวดมันแล้วลูก บาดนี้คือพอเคยจังไรช่างเขือว่า จังถือได้เงินมาขังมาหาเกือกืออือว่าขังต่องวดเฉพาะว่าขัง ช่างถือว่าจังขังมาคู่ถือว่ามือตรงเงินไปคือคือ อ้าวก็ไปคือถักแม่อืมพ่อก็ให้เราเด้อถือ อืมหูจักว่าถือพ่อให้เขาเลยถือ สิบหกบาทนั่นก็คือ
บ่รู้
สิบหกบาท
จ้าปู่สาธุสาธุ
อืมเอาสิบหกบาทเด้ออีนั่งเหียนไปบอกถือเด้อ
จ้าปู่
ว่าพ่อให้เราสิบหกบาทนะพากันไปคือทำมันเร็ว เออสิบหกบาทมันก็เร็วคือเก่าค่ะตัว
เอาเขียนบักแอค่ะ
เคยบักแอหรือ
จ้า
ครับ
อืมใครจะว่าอีพ่อใส่คงทางบุญไปเรื่อยๆมาลูกน้องเคยบักแอผิดหวังมากไหมลูก
ครับผม
โอ้ก็ผิดหวังนิดหน่อยพ่ออืมไม่เป็นไรหรอกทองเคยจำก็จำได้คือเก่าเนี่ย
ครับ <laughs>
บางทีก็จะเข้าร้านคือบอกเออแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันคันคอเออไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรมันหนักอืมมันเป็นบางช่วงบางเวลาเนาะเคยบอกเอ๋เนาะ
ครับ <chuckles>
อืมเอาเอาไม่เคยบอกเอ๋เด้อ
ครับ
เออว่าถึงมาออกช่วยกันก็ได้คนละทิศหกน่ะเด้อ
ครับ สาธุครับ
อ่ามือโขกมือดับมือโขกมือหมายนะลูกจะเริ่มจะเริ่ม ว่าว่าตรงไหมหรอคือมันอย่างเริ่ม
แตงโมค่ะปู่
ครับปู่
แตงโม
จ้าปู่
ผิดหวังมากใช่ไหม
นิดหน่อยจ้ะปู่
อีพ่อนั่นแหละว่าจะให้ดังกว่ายืมสายแขนอีพ่อก็ว่าจะซื้อให้แต่ทีแรกแต่เดี๋ยวนี้สายแขนน่ะไม่มีทั้งสายแขนไม่มีทั้งสายคอเลยพ่อมือจะมันจะเอาไปอยู่ที่ร้านหมดว่าสั่นอึ้งนั่งแต่โง่
ครับผม
โอ้ยงวดถึงแม่พ่อใช้ให้ก็ได้ดอกอืม
จ้าปู่
ใช้ให้ถึงได้สิบหกสิบหกบาทนึงดอกยืม
ครับปู่
เออบ่กระจอกมันนึงดอกยืมเด้อนั่งแต่โม่ทำใจดีไว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
จ้าปู่
เออพ่อช่วยคือเก่าเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
เรายืม
ครับปู่
เอ อบ่ได้ก็จะไปทับผมกันยืมคนเท่าน่ะ
<chuckles>
งามได้กับมืองามบ่ได้ก็จะไปคงน้ำหนากันมันบ่ยืม
ครับ <chuckles>
ยืมไว้คือเราเกิดร่วมโลกกันเฮาก็ว่ากันสิก็ยืม
ครับปู่
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้แบ่งกันทานด้วยลูกหลานก็ได้อันนี้ของใครนะ
ของลูกค่ะ
อันนี้ของอีนางนางน้อยขอกราบคารวะสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเออลูกไม่อกหักไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าลูกทำหน้าที่เหมือนเดิมเนาะเออไม่เป็นไรเอาแค่คงสร้างบุญไปเรื่อยๆอีนั่งนางหน่อยเด้ออืมว่าเป็นงั้นหรอกอืม
หมดแล้วจ้ะ
เออแรงว่าถือไอ้ถ่วงว่าถือไอ้เรื่องอืม
<chuckles>
เดี๋ยวจะลืมมันละอืมเออพอจะปากว่าสั่น
บ่เป็นหยังดอกปู่
เอออันนี้ผ่านมาทางช่องบะเขือเอออืมนอทอเทียนทองอืมธงชัยนอทอนิชาการจำปลาคือสิบบาทอืมผมก็คือพอผมงอดตู้ว่าค่ะเห็นหมอจากคือร้านก็คือสิบบอก นางชะอื่น เรื่อง
ครับ
นางชะอื่นถวายมาร้อยสิบเก้าบาทเรื่อง
ครับปู่
นางชื่อดานางเพ็ญชื้อนางสิริวัลนางวงเดือนนางผักกายมานางบริบุตรแฉงไข่กระปุกสิบหกบาทเรื่องสิบหกมาแล้วเรื่อง
ครับปู่
สิบหกเรื่อง
ครับ
ใช้กระปุกแล้วแม่งเนาะเออเอาใช้สิบหกลูกเอาโทษให้เขาอืมสิบหกสิบหก
ครับ
สิบหกทอนไว้นี่
สิบหก สิบหกแล้วมื้อ
ทอนใช่ไหม
มื้อเช้ายิ้มมาเอายาดมปู่อยู่
อืมสิบหกเรื่อง
ครับปู่
เออเอามือโคกมือแรกมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รู้สิบหกทอนเป็นโบ้หนึ่ง
<laughs>
ทอนสามทีน่ะ สามสิบสี่ทอน สามสิบสี่บาท อืมทอนสามสิบสี่อืม สิบหกทอนสามคือ
ครับปู่
มันจะถูกต้องไหมวะอืมอืม มือแค่นี้แหละอืมหมดงาน
ยังจ้ะปู่
นึกว่านอนหลับอืม
กำลังเขียนอยู่
เอออันนี้นายเอกชัยนกเขาขันเอาเอามาแค่คิดบอกนั่นก็ว่า ว่ามันนกเขาขันเรื่อง
ครับปู่
พ่วงกันหน้าว่าขั้น เออกับยังวิไลวันกองกอยค่ะโค้งข้างวงว่ามันบอกเคยนกเขาขันจังไงก็ไปถึงจังขันเรื่อง โอ้มันดีแต่มันห้องเนาะ
ครับ
อ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยนะบอกคืออย่าไปรัดคิวเขานะคือหกนาฬิกานะเออมันเกี่ยวคอนมันมาเรื่อง อีนั่นก็กามกูฟันทุ่งปอดพวก
<laughs>
กระจามมาสอบถึงหกนาฬิกาแล้วบอกคือเด้อก็ไปรัดคิวเขามันบ่ได้หรือรัดคิวอืมพอสิบหกหรือบ่พอกันยังว่าสิบหกนาฬิกาเก้าสิบห้านาทีอืมพอถามทุ่มพุ่นแหละเนาะเออมันจังจะได้เรื่อง
ครับปู่
อืมแล้วไปเอาก้อนมะเขือเงิน
ครับ
อืมเอาสิบหกนั่นน่ะอืม
ฮอดสามทุ่มเลยบ่ปู่
แม่งเงื่อมแม่งเงื่อมคือถามคือนะคือ
ครับปู่
ถามคือนะคือพร้อมก็เงื่อม
ครับ
เงื่อม
ครับ
ถามคือหนึ่งอืมมันคือว่าไปกวนมาเงื่อมอืมมันเกินเนาะมันเกินไม่ได้
ครับปู่ ครับ
ถามคือไปกวนไปกวน
ครับปู่
ว่ามันไปกวนหรือไปกวน
ครับปู่
ไปหาปนเงื่อม
ครับ
ปนกินเขาเงื่อมเนาะ
ครับปู่
เพราะว่า อืมมันเหมือนไรกูต้องไปปนวะค่ะ
ครับปู่
หกทุ่มออกปนเลยเงื่อม
หกทุ่มบอกปล้นเลยบ่ปู่
หกทุ่มสามสิบออกปนเลยเงื่อม
ให้ระวังเลยบ่ปู่
ว่าระวังให้ดีเด้อผู้ใดมือสับคือเงินทอง ตอนหกทุ่มระวังโจรโป่งเด้อโจรป้องพอคือว่าจะคือบ่คือ
<laughs> ครับปู่ <chuckles>
ก็ยังบอกว่าระวังโจรป้องอืม
<chuckles>
หกทุ่มสามสิบระวังนะอืมตอนอื่นว่าให้ระวังให้ระวังจะโจรป้องเออเด้อ
ครับปู่
ป้นมันคือจ่ายมันมันบ่ป้นน้ำเออมันไปป้นตอนหกทุ่มครึ่งนะเออตีนึงมันก็บ่ป้นเลยมันไปป้นหกทุ่มสามสิบนั่นมาเออ
ครับปู่
มันก็คือหูจักเวลาเวลาคักเนี่ยคือโกรธก็ได้ในเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องระวังนะลูกนะ
ครับปู่
ต้องระวังนะลูกนะตอนหกทุ่มสามสิบนาทีนั่นแหละอืมระวังระวังให้ดีนะลูกนะอืมอ้าวหมดแล้วนะลูกเนาะอ้าวให้ลูกรักมือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองได้มาเจริญเจริญทุกทุกคนนะลูกนะอืม
สาธุ สาธุ
ครับสวัสดีครับอ่าแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับทุกๆท่านด้วยครับเด้อครับช่วงวันที่ครับสิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้เจ็บหนักจับปูอ่าว่าเป็นหยังดอกครับอ่าปูก็บอกว่าปูอยากให้เฮ็ดให้ลูกหลานขันยามบ่ได้มันเป็นจังได ครับผมอ่าเฮากะนั่นแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้ สองสาม งวดที่ผ่านมาครับปู่เฮากับประทานโชคให้ลูกหลานได้แล้วงวดสิมาแอดยิ้มว่าบ่พลาดแท้แน่นอนครับปู่คือสิประทานโชคให้ลูกหลานแน่นอน แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดอันใดเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
พิจารณาคักๆครับเพราะว่าบ่แม่นว่าปู่บอกแล้วสิไปพุ่มเบิดเด้ครับเฮาก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของบ่มีฮากครับเฮาก็พิจารณาเอาครับเพราะว่าได้บ่ได้ก็บุญไผบุญมันคือเก่านั่นละครับก็คือปู่ให้เทิงต่องวดถือว่าปล่อยต่องวดพร้อมมื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับฟันธงให้พร้อมแล้วก็ ปู่สิบ่เว้าอีกเด้
ค่ะ
ครับปู่สิบ่เว้าอีกแล้วก็เว้าเรื่องใหม่ไปเรื่อยเว้าเรื่องค่ากับข้าวกับน้ำค่าอาหารกลางวันไปนะครับเนาะปู่สิบ่เว้าฮอดวันที่สามสิบอีกอ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับแล้วก็มื้อนี้ปู่ก็ให้แนวทางค่ากับข้าวกับน้ำให้ค่าเยียวยาครับอ่าค่าเยียวยาวันนี้จัดด่วนอ่าปู่บอกว่าก็จัดช่วงสี่โมงแลงสามสิบพุ่นละ
ค่ะ
ครับเริ่มจัดแต่สี่โมงอ่าสี่โมงสามสิบนะครับเด้อ ครับอ่านี่ครับค่าเยียวยาครับมีหนึ่งหก ครับอ่าสิบหกนะครับเนาะอ่ายิ้มก็เขียนอ่าหนึ่งหกกับหนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์ แล้วก็เก้าห้าผู้ว่าเก้าห้าเนาะแตงโมเนาะค่าเยียวยาแม่นบ่
แม่น
ครับอ่าค่าเยียวยามื้อนี้นะครับเด้อจัดด่วนคันผู้ใดเจ็บหนักครับช่วงปู่บอกว่าจัดแต่สี่โมงแลงเป็นต้นไปครับสี่โมงครึ่งๆพุ่นละเอากับพิจารณาเอาครับว่าจะเป็นหกศูนย์ หนึ่งศูนย์หก เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์หรือว่า หกสามศูนย์นะครับหกสามศูนย์ก็แม่นได้ปู่บอกว่าหกทุ่มสามสิบนาที ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอานะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสันครับครับงวดหน้าเอาใหม่ใจแอดครับสาธุสาธุครับเฮาเฮ็ดบุญจึงได้เฮาก็ต้องได้ครับอ่าเพราะว่าอ่า เบื้องบนเพิ่นเบิ่งอยู่ครับอ่าเฮาเฮ็ดบุญเฮาก็ต้องได้อ่าสิ่งตอบแทนครับเฮาสร้างบุญสร้างกุศลครับผมเฮ็ดจังได๋ก็ต้องได้ครับปู่เพิ่นเบิ่งลูกหลานอยู่นะครับเด้อครับเฮาก็สาธุสาธุเอาครับอ่าครับสำหรับปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับทางช่องก็ได้อ่านำถวายปู่ให้แล้วว่าจะเป็นแตงโมครับแตงโมก็แม่นเอ่อ เอาถวายเบิดหรือบ่ครับแตงโม
บ่ค่ะ ยังบ่เบิดค่ะ
โอ้ยังบ่เบิดอีกของแตงโมก็ได้ก็เหลืออยู่เป็นบางส่วนเนาะครับแต่ว่าของแอดยิมครับถวายขึ้นให้เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วนะครับเด้อครับเพราะว่าแอดยิมเอาขึ้นให้มื้อเช้านี่ละครับเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วสำหรับเอามาเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ครับกับกับผู้ว่าในตอนค่ำๆมื้อซั่นนะครับครับบางท่านเพิ่นก็ได้อยู่นะครับน้องก็โชคไปโชคมันครับสำหรับแนวทางปู่ตาฟันธงให้ต่องวดวันที่สามสิบงวดนี้ออกวันที่สามสิบนะครับเด้อสามสิบมกราคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอ่าเสียเพิ่มอายุไปอีกปีนึงที่ป่ะนี่ ครับเป็นหกสิบเจ็ดปีแล้วครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเนาะครับเนาะสำหรับสามตัวนะครับปู่บอกว่าบอกให้แอดยิ้มเขียนเอายิ้มเขียนเป็นบ่ว่าซั่นว่าพ่อบอกเขียนเป็นบ่ว่าซั่นว่าปู่ก็บอกอ่าเอาเขียนเลขเก้าว่าซั่นว่าเก้าแล้วก็เก้า อ่าอ่าแล้วก็ศูนย์อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเลยแล้วก็ปู่ก็บอกเขียนสิบ ครับพิจารณาเอานะครับเนาะครับผมอ่าสำหรับอันนี้นะครับอ่า แนวทางวันที่สามสิบธันอ่ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อครับผม เก้าเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหนึ่งศูนย์ครับผมแล้วก็หนึ่งศูนย์หกนะครับตัวเก่าตัวเดิมครับสำหรับปูฟันธงให้งวดนี้ก็คือ วันที่สามสิบได้แตงโมครับแอดยิมที่อ่าฟันธงตามปูเด้ ครับก็แล้วแต่ไปสิเรื่องมาเริ่มยิ้มจะเบาๆอีกได้ป่ะนี่ ครับเลยเบาตัวไม่ไปคือปูคือเอาละหนึ่งหก ศูนย์หกเก้าศูนย์แล้วก็สามศูนย์แล้วก็สิบโคโลนะครับเนาะครับมักก็ตามขันบ่มักกะพันครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมขันมักก็ไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อสามสิบธันวาคมครับอ่าสามสิบธันวากับสามสิบธันวาครับอ่าสามสิบธันวาคมนะครับเนาะอ่าครับผมวันที่สามสิบธันวาคมครับขอบคุณครับที่ทักมาบอกนะครับเด้อสามสิบธันวาคมนะครับเนาะครับงวดหน้าเลขปู่ออกแน่แน่นอนครับสาธุสาธุครับเฮากับพิจารณาด้วยครับเด้อนี่แนวทางของปู่ครับอ้าวปู่ให้ตองวดเลยปล่อยก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นเลย
ค่ะ
ครับอ่าครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนี่ล่ะตัวลูกตัวเลขที่ปู่เฮาประทานโชคให้ลูกให้หลานเก้าร้อยเก้าสิบหรือว่า
ถ้าผู้ใดสิโทรสั่งก็โทรสั่งเลยเด้อค่ะ
ครับโทรสั่งได้ครับอ่าหรือว่า
ค่ะมันสิลืมค่ะต่องวดอีหลีค่ะยิ้ม
ครับเพราะว่า ครับเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์แล้วก็ว่าหรือว่าสิบหกจังซี่ครับมันก็เป็นหนึ่งศูนย์หกก็ได้
ค่ะ
ครับผมก็พิจารณาเอาสิบหก สิบแล้วก็สามศูนย์ครับเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์นี่แหละครับอ่ากับพิจารณานะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับโชคๆมันๆครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ยาให้มีสู่สู่ต่อไปครับสายบุญขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่คู่หอมหวนเฮาครับให้ เอฟ ซี สายบุญทุกผู้ทุกคนครับมีแต่ร่ำแต่รวยครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ยาให้มีครับลังเอ่อหกทุ่มครึ่งอย่าลืมนะครับเด้ออ่าหกทุ่มสามสิบอ่าปู่ว่าพ่อกันอ่าครับโจรสิไปปล้นครับหกทุ่มสามสิบอ่า เอฟ ซี ท่านใดเสียไปเยียวยาครับกระจัดแล้วครับสามทุ่มครึ่งแตงโม
ค่ะ
ครับสามทุ่มสามสิบอ่ากับพิจารณาเอาแล้วก็หกทุ่ม หกทุ่มสามสิบนาที
ค่ะ
ครับโจรสิไปปล้นบริษัทผู้ว่าอ่าครับระวังตัวไว้ดีนะครับเด้อให้สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับแอดยิมแอดแตงโมแอดไอ้กราบขอสวัสดีครับ